สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยกันทุกสีเสื้อวันนี้ขอคุยเรื่องเกี่ยวกับโหราพยากรณ์นิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้การเมืองเดือดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเช็คดวงนิดนึงว่าดวงของนักการเมืองหรือว่าคนที่เรารังเกียจอยู่ที่อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยดวงเขาจะเป็นยังไงดวงเขาจะตกไหมดวงเขาจะถึงฆาตไหมคุยกับใครไปไม่ได้นะครับนอกจากผู้ที่เชี่ยวชาญและพวกเรานับถือในความแม่นของท่านนะครับซินแสเข่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเอาคนแรกเลยนะครับคนนี้ตอนนี้คนไทยเกลียดที่สุดเลยนะคะคุณวุ้นเส้นแห่งกัมพูชานะครับนายกฮุนเซนนะครับสมเด็จอัครเดโชฮุนเซนตกลงดวงคนนี้เขาจะร่วงลงจากบัลลังก์ไหมครับ
ร่วงลงจากบัลลังก์ไหม ถ้าดูตามดวงแล้วเนี่ย ดวงเขาเป็นดวงจักรพรรดินะ
อุ้ย
ดวงเขาเป็นดวงราชาโชคนะ
โอ
เป็นดวงจักรพรรดิ
้
เพราะฉะนั้นเป็นดวงจักรพรรดิเนี่ย มันหมายถึงว่ามันมีดวงราชาเข้ามาอยู่
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเกิดมาจากตม เกิดมาจากดิน แล้วชีวิตของเขาเนี่ยไขว่คว้าตัวเองขึ้นมา สู่ระดับสูงสุด แต่เมื่อถึงระดับสูงสุดแล้วเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะสูงกว่านั้นอีก
อู้
เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของเขาเนี่ย ถ้ามาเปรียบเทียบกับผู้นำไทย ผู้นำไทยนี่หมายถึงว่าผู้นำของพรรคเพื่อไทยนะ มันจะมีความแตกต่างกันเลยนะ
โอเค อืมครับ
หน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะดวงชะตาของคนเรานะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในดวงชะตาที่มีความมั่นคง มีดวงสูงสุดในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งที่สูงสุด แต่ถ้าหากว่าคนเราเนี่ยไม่รู้จักไขว่คว้า ไม่รู้จักดิ้นรน ไม่รู้จักค้นหา โอกาสที่จะส่งผลให้ไม่ประสบความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเรามาเปิดดวงของ สมเด็จเดโชฮุนเซนเนี่ย ดวงชะตาของเขาเนี่ย เป็นดวงชะตาของผู้นำ เป็นดวงชะตาของจักรพรรดิราชาโชค ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในอนาคตของบ้านเมือง แต่ในฐานดวงชะตาของฮุนเซนนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ ไม่ยอมคนใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เป็นคนที่มีความละโมบอยู่ในตนเอง เป็นบุคคลที่มีสองอารมณ์อยู่ในตนเอง
อู้
อารมณ์ดีก็ดีใจหายเวลาร้ายขึ้นมาก็เอาเรื่อง อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย ในฐานดวงชะตาของเขาเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ผู้หญิงอยู่ใกล้ผู้หญิงก็ชอบ เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลที่มีภรรยาหลายคน ในฐานดวงชะตาของสมเด็จฮุนเซน ถือว่าเป็นคนที่ อาฆาตมาตร้าย เวลาที่ต้องการอะไรก็แล้วแต่ ต้องให้ได้ดั่งใจที่ตัวเองปรารถนา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในตนเอง แล้วก็เป็นคนที่มาจากตม เมื่อขึ้นมาเป็นใหญ่ เขาสามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง ถึงเวลานี้เขาจะอายุมากถึงขนาดนี้แล้ว แต่เขาก็ยังมีความคาดหวังอยู่ในตนเอง เพื่อที่ต้องการที่จะได้อะไรเข้ามาเป็นของตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ซินแสเข่งบอกว่าดวงของคุณฮุนเซนเนี่ยเป็นดวงจักรพรรดิเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมคุณอาชีหมอดูเนี่ยเคยบอกกับเขาเขาก็เลยไปไปมาๆก็เลย สถาปนาตัวเองเป็นสมเด็จฮุนเซนเดโชฮุนเซนนะฮะทีนี้บอกว่าดวงของเขาเนี่ยเป็นดวงดีมากคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าดวงดีๆอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะตกสักทีฮะหรือว่ามันจะดีอย่างนี้ไปตลอดนะฮะสำหรับคุณฮุนเซนนะครับ
จริงๆเขามีอยู่นิดหนึ่ง เมื่อย้อนเมื่อเปิดยามของเขาดูแล้วเนี่ย ยามของเขามีดวงจักรพรรดิอยู่ในตน แต่กำลังธาตุของเขาเนี่ยจะก่อให้เกิดการทำร้ายตนเองมากขึ้น อนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าเขาไม่ระมัดระวัง ปัญหาที่จะเกิดกับตัวเขานี่ก็คือทรัพย์สูญเสียหรือทรัพย์สูญหาย มีเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะหมด เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ายามของเขาเนี่ยจะมีโอกาสที่มีความมั่นคงในฐานดวงชะตาของเขาที่มีโอกาสขึ้นตำแหน่งที่สูง แต่ในขณะเดียวกันนั้น ต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สูญสิ้น เขามีเท่าไหร่ เขาก็จะไม่มีเหลือ ในช่วงจังหวะดวงตกจริงๆ อีกประมาณ 5 ปีข้างหน้า จะเห็นว่าดวงชะตาของฮุนเซนนั้น อยู่ในดวงชะตาตกดวงแตกแยกพลัดพรากและตายจาก
เฮ้ย อู้ ซินแสเข่งพูดมาแล้วแบบน่ากลัวอีก5 ปีอะไรนะพลัดพรากแตกแยกแล้วก็สมบัติมลายสิ้นโอ้ ทีนี้เนี่ย ประเทศกัมพูชามันจะมีโอกาสที่จะแบบว่าพ้นบ่วงของคุณฮุนเซนและครอบครัวไหมครับท่านซินแสเข่ง
เมื่อไหร่ที่ฮุนเซนหมดอำนาจ กัมพูชาจะพลิกผันออกมา เป็นหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองจะเกิดความศิวิไลเกิดขึ้น ชีวิตของคนกัมพูชาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในอีก 5 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น 5 ปีข้างหน้า มันจะมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นตัวของสมเด็จฮุนเซน หรือตัวของ คุณมาเน็ตก็อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นเพราะว่าบุคคลทั้งสองคนนี้จะก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากตายจากอยู่ในรอบปี5 ปีข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น
อ๋อครับทีนี้เรื่องคุณฮุนเซนมาที่เพื่อนรักเพื่อนแค้นน้องรักน้องแค้นคุณทักษิณชินวัตรซินแสเข่งเมื่อกี้บอกว่าดวงของคุณทักษิณเมื่อเทียบกับคุณฮุนเซนแล้วเนี่ยดวงของคุณฮุนเซนเนี่ยเหนือกว่าเยอะมากทั้งคู่จริงๆแล้วดวงเขาเนี่ยเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันนะฮะ
ไม่เป็นมิตรไม่เป็นศัตรู ไม่เป็นมิตรไม่เป็นศัตรู แต่ในดวงชะตาของคุณทักษิณ เป็นดวงชะตาที่ด้อยอำนาจมากกว่าตัวของฮุนเซน เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ฮุนเซนจะอยู่เหนือกว่าตลอดเวลา มีอำนาจมากกว่าตลอดเวลา ทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องอยู่ภายใต้อำนาจของฮุนเซน
อืม
ในดวงชะตาของคุณทักษิณนั้น มีผลกระทบเกิดขึ้น จากวันเดือนปีเกิด สร้างความแตกแยก ก่อให้เกิดความเป็นศัตรู สร้างความไม่ไว้วางใจ เบียดเบียนหาเรื่องใส่ตนเองให้เดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณทักษิณ เหมือนกับยืนกระต่ายขาเดียว โอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าใครจะช่วยเหลือ ต้องหวังผลประโยชน์ เพราะฉะนั้น
อืม
ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่มีบริวารเนี่ยลายล้อมเข้ามาทุกคนพเนาพนอทุกคนมาแสวงอำนาจมาแสวง ผลประโยชน์ มาเกาะตัวของคุณทักษิณเต็มไปหมด ทั้งที่คุณทักษิณเนี่ย ถ้าหากว่ากลับเข้าสู่เมืองไทยตั้งแต่ช่วงระยะ6 เดือนที่ผ่านมานั้นตั้งแต่ช่วงระหว่างที่เข้ามาสู่ประเทศไทย คุณทักษิณเนี่ยได้ดูดวงจังหวะตัวเองว่า ควรจะเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วเข้ามาเนี่ยจะต้องทำยังไงตามฤกษ์ยามต่างๆ ผมได้ถอดดวงมาแล้วว่า ยามที่คุณทักษิณเข้ามาเป็นยามราชาโชค ส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันในดวงของคุณทักษิณในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนทางสองแพร่ง ถ้าหากว่าไปในทางที่ดี ก็จะดีเลิศแต่ถ้าไปในทางที่เลว ก็จะประสบปัญหาเลวที่สุด ทีนี้ในช่วงจังหวะที่เข้ามาเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสของคุณทักษิณที่จะพลิกผันชีวิตตัวเอง ถามว่าช่วงจังหวะที่เข้ามานั้น ได้ทำอะไรที่จะพลิกผันตัวเองบ้างไหม มันก็ยาก แต่เมื่อเข้ามาแล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มาจากวิบากกรรมที่คุณทักษิณทำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลชั้น 14 ตลอดจนถึงออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มาถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า ตลอดจนถึงการที่ออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนแสดงถึงอำนาจของตัวเองว่าตนเองมีอำนาจในการ บังคับต่างๆเรื่องต่างๆได้ โดยเป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทย หรือเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องดวงชะตาของคุณทักษิณ คุณทักษิณเหมือนกระต่ายขาเดียว โดดเดี่ยว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากบุคคลที่รายล้อมเข้ามา ล้วนแล้วแต่มาเกาะกินทั้งนั้นเลย ถามว่าดวงชะตาของคุณทักษิณมีผลกระทบในเรื่องยาม แต่มีผลบวกในเรื่องธาตุ เมื่อมีผลบวกในเรื่องธาตุ เป็นบุคคลที่หาเงินได้ ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องโทรศัพท์มือถือไทยคมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด มีความร่ำรวยมาก ต่างกับฮุนเซน ฮุนเซนยามดี ยามดีวันเดือนปีเกิดยามดี ของคุณทักษิณวันเดือนปีเกิดยามไม่ดี แต่กำลังธาตุคุณทักษิณบวก 90% แต่กำลังธาตุของฮุนเซนเป็นลบ เป็นลบหมายถึงว่าบั้นปลายชีวิตจะสูญสิ้นอำนาจสูญสิ้นเงินทองสูญสิ้นทรัพย์สิน
ครับคุณเซนบั้นปลายสูญสิ้นอำนาจสูญสิ้นเงินทองแล้วคุณทักษิณนะครับภายในเดือน2เดือนนี้สรุปว่าคุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกหรือว่าอยู่รอดปลอดภัยในเมืองไทยหรือจะต้องลี้ภัยอีกครั้งหนึ่งไปต่างประเทศนะครับ
คุณรู้เชื่อไหม ถ้าหากว่าคุณทักษิณเข้ามาประเทศไทย
ครับ
ติดคุกได้วันเดียว ถือว่าปลดหนี้ชีวิตของตัวเองแล้ว ติดคุกเดือนเดียวถือว่าปลดหนี้ชีวิตตัวเองแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แก้ไขในดวงชะตา ถือว่าไม่ได้ติดคุก เมื่อกลับเข้ามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปผ่านพ้นไปผ่านพ้นไปทำให้วิบากกรรมยังค้างอยู่
อ
เมื่อืวิบากกรรมค้างอยู่
ม
ถามว่า แล้วอย่างนี้คุณจะปลด หนี้ชีวิตของคุณได้ยังไง
โอ้โฮฟังแล้วแบบว่าอาการหนักเลยอะฮะคุณทักษิณทีนี้เขาจะยังไงเขาจะยังไงต่อไปอะฮะ
ใช่ ใน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ผมออกสื่อไปตลอดเวลาจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีหักหลัง แล้วบุคคลที่จะต้องแทงข้างหลังด้วยแล้วต้องระวังเรื่องบริวารให้มากที่สุด บริวารไม่น่าไว้วางใจ คนที่เข้ามาเพื่อเงินกับอำนาจ แต่ดวงชะตาของคุณทักษิณถ้าปลดเรื่องของ บริวารออกไป คุณทักษิณจะเป็นไทยกับตัวเอง
ที่เมื่อกี้ซินแสบอกว่าจะมีคนหักหลังคุณทักษิณเอาตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นคุณเซนแต่ว่าจะให้ปลดบริวารนี้มันยังไงฮะ ขอความกระจ่างนิดหน่อยหนึ่งนะ
มันปลดยาก เพราะว่าทุกวันนี้คุณทักษิณพึ่งพาบริวารได้ บริวารมีข้อแลกเปลี่ยน บริวารมีข้อแลกเปลี่ยน บริวารได้เงินได้อำนาจ บริวารก็ช่วยเหลือ แต่ต้องจำไว้ว่าสักวันหนึ่ง
อ๋อ
คุณทักษิณจะถูกแทงข้างหลัง
อีกเหรอฮะ
และอย่าลืมว่าในช่วงปีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่ดี ปี 2568 ถึงแม้จะเป็นปีที่เกื้อกูลส่งเสริมและสนับสนุน จะทำให้ คุณทักษิณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้แต่ถ้าคุณทักษิณไม่เปลี่ยน วิบากกรรมจะเข้ามาซ้ำเติมทีนี้ถ้าหากว่าในช่วงปีนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตของคุณทักษิณเปลี่ยนเดินทางไปทำบุญเดินทางไปช่วยเหลือไม่ยุ่งเรื่องการเมืองไปเล่นกับลูกหลาน คุณทักษิณจะเป็นการที่จะปลดหนี้ชีวิตของตัวเองได้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันนั้นคุณทักษิณเข้ามาวงจรอุบาทเข้ามาวงจรการเมือง เมื่อเข้าวงจรการเมืองมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลา
จะเป็นเหมือนเดิมก็คือสุดท้ายแล้วคุณทักษิณก็จะต้องติดคุกหรือไปต่างประเทศ
ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา เป็นมรสุมของพรรคเพื่อไทยมากที่สุดเดือนพฤษภาเป็นเดือนแห่งศัตรูเป็นเดือนแห่งเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง กับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ถ้าแพทองธารชินวัตรประสบปัญหาเดือดร้อน ถามว่าคุณทักษิณจะมีปัญหาด้วยไหม ต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งศัตรูเป็นเดือนแห่งความขัดแย้งเป็นเดือนที่จะก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นเมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้น ถามว่า คุณทักษิณคุณแพทองธารเดือดร้อนไหม เวลานี้เดือดร้อนที่สุด
ครับ
เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนของการแตกแยกพลัดพรากและตายจาก เป็นเดือนที่จะเป็นมรสุมก่อให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณทักษิณมีโอกาสที่จะติดคุกในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม
ที่แซคเคบอกว่าเดือนกรกฎาคมเป็นปีที่อันตรายที่สุดแล้วก็มีโอกาสติดคุกมันก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ในบ้านเมืองคือเดือนกรกฎาคมจะเป็นการตัดสินคดีชั้น14จะมีการไต่สวนและอาจจะมีการตัดสินในเดือนกรกฎาคมรวมไปถึงเรื่องคดี112ที่คุณทักษิณเนี่ยต้องคดีการก้าวล่วงสถาบันนะครับที่เกาหลีใต้โอ้โหน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างที่ซินแสเข่งพูดแล้วเดือนกรกฎาคมอะครับแล้วเดือนสิงหาคมอะครับ
ใน12เดือน ตั้งแต่มกรามาถึงธันวาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเป็นเดือนที่เป็นมรสุมกับตระกูลชินวัตรมากที่สุดทีนี้พอมาถึงเดือนกรกฎาแล้วเนี่ยมีผลกระทบเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาความแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังวุ่นวายก่อให้เกิดตายจาก ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ถ้าไม่ก็ต้องติดคุกถ้าไม่ติดคุกก็ต้องตายจากเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่มีผลกระทบต่อคุณทักษิณชินวัตรต่อเนื่องมาจนถึงเดือนสิงหาคม เป็นเดือนที่เป็นมรสุมที่จะก่อให้เกิดพรรคเพื่อไทยก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็จะโยงไปถึงตัวของแพทองธารชินวัตร ซึ่งตกดวงแตกแยกพลัดพราก ในเดือนสิงหาคมของปี 2568 ถามว่าในช่วงระหว่าง
โอ้โฮ
4 เดือนนี้ เป็นช่วงที่ พรรคเพื่อไทย เป็นช่วงที่คุณทักษิณชินวัตร เป็นช่วงที่แพทองธารชินวัตรจะต้องแก้ไขสถานการณ์ของตนเองอย่างไรบ้าง
โอ้โฮต้องบอกว่า4เดือนนี้เป็นเดือนที่หนักหนาสาหัสสำหรับตระกูลชินวัตรแล้ว
ใช่ครับ
มันจะแก้ได้ไหมครับหรือว่ามันแก้ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกรรมที่ลิขิตเอาไว้อะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ แก้ไขได้ เปลี่ยนแปลงได้ แต่เปลี่ยนแปลงได้ ถามว่า คุณแพทองธารชินวัตร จะยังสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้หรือไม่ ถ้าคุณจะไม่ยุบ ไม่ลาออก อะไรที่มันจะเกิดขึ้น ต้องจับตาดูว่าความรุนแรงจะตามมาด้วยไหม ผมเชื่ออยู่อย่างนี้นะครับคุณนุ ในดวงเมืองอ่ะ ดวงประเทศอ่ะ ดวงเมืองเนี่ย ประเทศไทยตั้งไว้วันที่ 21 เมษายน 2325 ในดวงชะตาของนายก รัฐมนตรี ที่ได้รับการแต่งตั้ง มาจากคุณทักษิณชินวัตรให้เป็นนายกรัฐมนตรี เข้ามาสู่ช่วงปีมรสุม เป็นปีที่เหมือนกับกินยาพิษเข้าไป
อืม
ซึ่งจะมีความล่มสลายเกิดขึ้นในชีวิตของแพทองธาร ในขณะเดียวกันในดวงเมืองวันที่ 21 เมษายน 2325 มีผลกระทบต่อปีพ.ศ. 2568 เพราะฉะนั้นผู้นำก็ ตกดวงชะตาแตกแยก ดวงเมืองก็ตกดวงแตกแยก เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของดวงเมือง ถ้าไม่เอาคนที่แข็งแกร่งมาบริหาร นำบ้านเมืองไปสู่ความสำเร็จ ประเทศไทยอยู่ยาก
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ